เทวดาผู้ประเสริฐมีฤทธิ์เรืองยศสร้างโลกนี้โลกหน้าแม่น้ำภาคีรถีขุนเขาหิมวันและเขาวิชะได้บูชาไฟมาก่อนภูเขามาราคิรีขุนเขาหิมวันเขาวิชะภูเขาสุทัศนะภูเขานิสภะภูเขากากะเวรุภูเขาเหล่านี้และภูเขาใหญ่อื่นๆกล่าวกันว่าพวกพราหมณ์ผู้บูชายัญได้สร้างไว้ ท่านแสดงว่าดูก่อนพี่สุโภคะ มหาพรหมใดได้สร้างโลกนี้และโลกหน้าแม่น้ำภาคีรถีแม่น้ำคงคาขุนเขาหิมวันเขาวิชะและเขากากาเวรุในการใดมหาพรหมแม้นั้นได้เป็นมานพก่อนหน้าพรหมอุบัติในการนั้นเขาเริ่มต้นบูชาไฟ เป็นมหาพรหมได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง พราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ก็เป็นอย่างนั้น เล่ากันว่าเมื่อก่อนพระเจ้ากรุงพาราณสีพระองค์หนึ่งตรัสถามถึงทางไปสวรรค์กับพวกพราหมณ์ เมื่อพวกพราหมณ์ทูลว่าขอพระองค์จงทำสักการะแก่พวกพราหมณ์พระองค์ก็ได้ถวายมหาทานแก่พราหมณ์เหล่านั้นและตรัสถามว่าในการให้ทานของข้าพเจ้านี้ไม่มีผลหรือ เมื่อพวกพราหมณ์ทูลว่ามีทั้งหมดพระเจ้าค่ะ แต่อาสนะไม่เพียงพอแก่พวกพราหมณ์ จึงรับสั่งให้ก่ออิฐสร้างอาสนะทั้งหลายที่นอนและต่างที่พระองค์ให้ก่อสร้างขึ้นนั้นเจริญด้วยอานุภาพของพวกพราหมณ์กลายเป็นภูเขามาลาคิรีเป็นต้น ภูเขาเหล่านั้นกล่าวกันว่าพวกพราหมณ์ผู้บูชายัญได้สร้างไว้ด้วยประการชนิดแล ลำดับนั้นกานาริตถะจึงกล่าวกับสุโภคะนั้นอีกว่าพี่สุโภคะ ก็พี่รู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุไรมหาสมุทรจึงเกิดเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้ สุโภคะกล่าวว่าดูก่อนอริตถะพี่ไม่รู้ กานาริตถะจึงกล่าวกับสุโภคะนั้นว่าพี่ก็รู้แต่จะเบียดเบียนพวกพราหมณ์เท่านั้นไม่รู้อะไรอื่นเลยคอยฟังเถิดจึงกล่าวคาถาว่าชนทั้งหลายเรียกพราหมณ์ผู้ทรงเวทผู้เข้าถึงคุณแห่งมนต์ผู้มีตบะในโลกนี้ว่าผู้ประกอบในการขอ มหาสมุทรซัดท่วมพราหมณ์ผู้กำลังตระเตรียมน้ำอยู่ที่ฝั่งมหาสมุทรเพราะเหตุนั้นน้ำในมหาสมุทรจึงดื่มไม่ได้ ชนทั้งหลายเรียกพราหมณ์นั้นว่ายาจะโยคีผู้ประกอบในการอ้อนวอนขอ เล่ากันว่าวันหนึ่งพราหมณ์นั้นกระทำกรรมคือการลอยบาปยืนอยู่ที่ริมฝั่งตักน้ำจากมหาสมุทรกระทำการดำเกล้าสระหัวของตนขณะนั้นสาครกำเริบท่วมทับพราหมณ์นั้น ผู้กระทำอย่างนั้นมหาพรหมได้ทรงสดับเหตุนั้นจึงโกรธว่าได้ทราบว่าสาครนี้ฆ่าบุตรเราจึงสาปว่ามหาสมุทรจงดื่มไม่ได้จงเป็นน้ำเค็มด้วยเหตุนั้นนั่นเองมหาสมุทรจึงดื่มไม่ได้กลายเป็นน้ำเค็มชื่อว่าพราหมณ์เหล่านี้มีคุณมากถึงปานนี้แล กานาลิกถะกล่าวต่อไปว่าวัตถุที่ควรบูชาคือพวกพราหมณ์เป็นอันมากมีอยู่บนแผ่นดินของท้าววาสวะพราหมณ์ทั้งหลายมีอยู่ในทิศบุรพาทิศปัจฉิมทิศทักษิณและทิศอุดรย่อมยังปิติและโสมนัสให้เกิด อริฏฐะพรรณนาถึงพราหมณ์ยันและเวทด้วยคาถาสิบสี่คาถาด้วยประการฉนี้ นาคเป็นอันมากผู้มาเยี่ยมเยียนพระมหาสัตว์ฟังถ้อยคำนั้นของกานาริตถะนั้นแล้วก็พลอยถือเอาผิดๆด้วยคิดว่ากานาริตถะพูดแต่ความจริงเท่านั้น พระมหาสัตว์นอนป่วยอยู่ได้ฟังคำนั้นทั้งหมดแล้วทั้งพวกก็มาแจ้งให้ท่านทราบอีกลำดับนั้นท่านคิดว่า อริฏฐะพรรณนาทางผิดๆเอาเถอะเราจะทำลายวาทะของกานาริตถะนั้น แล้วจักกระทำบริษัทให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านลุกขึ้นอาบน้ำประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงนั่งบนธรรมาสน์สั่งให้นาคบริษัททั้งหมดมาประชุมกันให้เรียกกานาริตถะมาแล้วกล่าวว่าเจ้ากล่าวสรรเสริญสิ่งที่ไม่จริง คือเวทยันและพราหมณ์ทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการบูชายัญด้วยวิธีเวทของพราหมณ์ทั้งหลายไม่นับว่าเป็นสิ่งประเสริฐเลยและไม่ใช่เป็นทางแห่งสวรรค์เราจะชี้ข้อไม่เป็นจริงในวาทะของท่านดังนี้แล้ว การบูชาไฟนั้นหาได้เป็นการบูชาสูงสุดไม่ หากเป็นเช่นนั้นคนเผาถ่านคนเผาศพก็สมควรจะได้รับยกย่องว่าเป็นผู้บูชาไฟยิ่งกว่าพราหมณ์ หากการบูชาไฟเป็นสูงสุดการเผาบ้านเมืองก็คงได้บุญสูงสุดแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ หากการบูชายัญจะเป็นบุญกุศลสูงสุดจริงพราหมณ์ก็น่าจะเผาตนเองถวายเป็นเครื่องบูชาแต่พราหมณ์กลับบูชาด้วยชีวิตของผู้อื่นเหตุใดจึงไม่เผาตนเองเล่า อริฏฐะกล่าวว่าพราหมณ์เป็นผู้ทรงคุณผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างโลก ภูริทัตตอบว่า หากพรหมสร้างโลกจริงไฉนจึงสร้างให้โลกมีความทุกข์ทำไมไม่สร้างให้โลกมีแต่ความสุข ทำไมพรหมไม่สร้างให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันเหตุใดจึงแบ่งคนเป็นชั้นวรรณะคนที่อยู่ในวรรณะต่ำเช่นศูทรจะไม่มีโอกาสมีความสุขเท่าเทียมผู้อื่นได้เลย พราหมณ์ต่างหากที่พยายามยกย่องวรรณะของตนให้สูงขึ้นและเหยียดหยามผู้อื่นให้ต่ำลงโดยอ้างว่าพราหมณ์เป็นผู้รับใช้พรหมเช่นนี้จะถือว่าพราหมณ์ทรงคุณที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร พระมหาสัตว์ครั้นทำลายวาทะของพราหมณ์เหล่านั้นแล้วให้ตั้งวาทะของพระองค์ด้วยประการฉะนี้นาคบริษัททั้งหมดนั้นได้ฟังธรรมกถาของพระมหาสัตว์แล้วก็พากันเกิดโสมนัส ฝ่ายพระมหาสัตว์จึงสั่งให้นาคบริษัทนำพราหมณ์เนสาทออกไปจากหน้าพิภพแม้เพียงการบริพาทก็ไม่ได้กระทำแก่พราหมณ์นั้น ฝ่ายพระเจ้าสาครพรหมทัตมิได้ล่วงเลยวันที่ทรงกำหนดไว้เสด็จไปยังพระตำหนักของพระราชบิดาพร้อมด้วยจตุรงคเสนาส่วนพระมหาสัตว์ก็สั่งให้ตีกองร้องประกาศว่าเราจะไปเฝ้าสมเด็จพระเจ้าลุงและพระเจ้าตาของเรา แล้วก็เสด็จขึ้นจากแม่น้ำยมุนาด้วยสิริอันงามเลิศมุ่งไปยังอาสนบทนั้น พี่น้องนอกนั้นกับพระชนกชนนีก็ติดตามไปเบื้องหลังในขณะนั้นพระเจ้าสาครพรหมทัตทอดพระเนตรเห็นพระมหาสัตว์ผู้มากับนาคบริษัทเป็นอันมากทรงจำไม่ได้ พระดาบสผู้มีฤทธิ์ได้อภิญญาถูกพระเจ้าสาครพรหมทัตผู้เป็นโอรสทูลถามอย่างนี้เมื่อจะบอกว่าดูก่อนพ่อ ผู้ที่มาเหล่านั้นคือนาคลูกท้าวทัตรสหลานของเจ้าจึงกล่าวคาถาว่าผู้ที่มาเหล่านั้นเป็นนาคที่มีฤทธิ์เรืองยศเป็นลูกของท้าวทัตรสเกิดแต่นางสมุทชานาคเหล่านี้มีฤทธิ์มาก เมื่อพระราชฤาษีและพระเจ้าสาครพรหมทัตตรัสอยู่อย่างนี้ นาคบริษัททั้งหลายจึงพากันถวายบังคมบาทพระดาบสแล้วนั่งหน้าที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายนางสมุทชาก็ถวายบังคมพระราชบิดาและพระราชภาดาแล้วก็ปริเทวนากันแสงร้องไห้ แล้วก็พานาคบริษัทกลับไปยังหน้าพิภพ ฝ่ายพระเจ้าสาครพรหมทัตประทับณอยู่ที่นั่นเองสองสามวันจึงถวายบังคมลาขอขมาพระราชบิดาแล้วกลับไปยังกรุงพาราณสีนางสมุทชาเทวีก็สิ้นชีพในหน้าพิภพนั่นเอง ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็รักษาศีลอยู่จนตลอดชีวิตในที่สุดแห่งชนมายุก็ได้ดำเนินไปทางสวรรค์กับนาคบริษัททั้งหลาย พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนอุบาสกทั้งหลายโบราณบัณฑิตเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้นก็ยังทรงสละนาคสมบัติเห็นปานนี้กระทำอุโบสถกรรมดังนี้จึงประชุมชาดกว่ามารดาบิดาของพระภูริทัตในการนั้นได้มาเป็นสากยะราชตระกูล พราหมณ์เนสาทมาเป็นพระเทวทัตโสมทัตมาเป็นพระอานนท์ นางอจิมุขีมาเป็นนางอุบลวรรณาสุทัศนะมาเป็นพระสารีบุตรสุโภคะมาเป็นพระโมคคัลลานะกานาลิตถะมาเป็นสุนัขขัตตลิชวี ภูริทัตมาเป็นเราผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง เรื่องราวของภูริทัตตชาดกว่าด้วยพระเจ้าภูริทัตตะทรงบำเพ็ญศีลบารมีก็จบบริบูรณ์ลงเพียงเท่านี้ครับ